สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ วันนี้ครับผมพามาเลาะใส่บ่วง ใส่บ่วงหนูครับผมมื้อนี้ หาอยากหากิน ใกล้บ้านครับผม เพราะว่า <laughs> ยังบ่ทันมีเวลานะครับเนาะออกไปหากินทางไกล แต่ก็อีกอย่างก็ช่วงนี้เดือนหงายครับผม หา หาเลาะเบิ่งหนูเบิ่งอันนี้ไปนะครับเนาะ ก็ได้คลิปมาฝากพี่น้องที่รับชมนะครับ เบิ่งไม้มื้อนี้ก็ส่งคืออยู่ครับ เบิ่งนะครับเด้อนี่ครับผมพี่น้อง ทางหนูก็ เป็น หูบเก่าๆ เก่าแน่ไม่แน่นะครับเนาะแต่ว่าก็เห็น หญ้าอยู่ครับผมเหยียบหญ้า ไปอยู่ กับดักบ่วงมื้อนี้เฮาสิเอามาสองอย่างพี่น้อง เอาทั้งกับเหล็กทั้งบ่วงนะครับเนาะ ลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด หลังแรกครับผมมื้อนี้ ครับ เหยื่อที่ใช้มื้อนี้จะเป็นหอยเชอรี่กับไอ้ มันนะครับเนาะมันสำปะหลังนี่แหละครับผม เราจะลองหอยเชอรี่ก่อนเนาะ ใส่ ข้างก่อนรู้สึกว่าจะเข้าดีอยู่ครับ หอยเชอรี่ เอาลองเหมือนกันครับหลังแรกแหกมันบ่ ทุบเปลือกจักหน่อยนะครับตามสูตร <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ครับเนาะ เฮ็ดน้ำเพิ่นนี่ล่ะ ปกติก็บ่เป็นเซียนหางหนูปานใดครับผม หาพอได้อยากได้กินเนาะ นี่ครับ เป็นยังไงวันนี้ โอ้ หนาขวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยครับ จังสีเลยเนาะ ถ้าว่ามันขึ้นมาหรือว่าจังได หรือว่าใหญ่จังน้อยพี่น้อง ใหญ่จังน้อยครับ ให้ขางทางเลยพี่น้อง ทางเขาแล่นอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวออกเลย ไปขางทางเลยครับ โจะบะวะ เรียบร้อยครับ มัดไว้เนาะครับเนาะ กันพลาด หามีแนวมาของ ครับผมหลังนี้จะล่องใส่หัวมันมึงนะครับเนาะมันสำปะหลัง ลองดู นี่ได้เสียว เรียบร้อยครับ อันที่สอง ว่าง ข้างทางเลยครับผมพี่น้อง นี่เป็นทางหากินนะครับเนาะ หาขางกันแทบไปนะ ส่วนมากจะเป็นหนูเล็กครับ หนูตัวขาต่ำนะครับเนาะ เอารุ่นกันต่อไปครับ โอ้ ยังใหม่ๆอยู่เลยพี่น้อง นี่ครับห้อยกัดใหม่ๆเลยครับผมนี่ กัดเข่ากัดออกวางบ่วงไปดีกว่าลังนี่ ค่อยเอากับเหล็กไปลงมาใส่ข้างล่าง โอ้ครับข้างใต้คุณ ไปไกลๆ น่าจะเพื่อเจอหนูใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวย่างขั้นนี้แล้วก็ตรงขั้นนี้ไปเลยครับ ลัดไปก่อนก่อนที่จะมืดพี่น้อง แต่เว้นเริ่มค่ำในจังหน่อยแล้วครับผม เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นหอยเชอรี่ครับผม ลองดูลองดู โอเคครับผม เรียบร้อย ก็เป็นวางไว้เป็นเปลี่ยนลงๆนี่เลยครับ คิดว่านี่ทาง ทางมาทางนี้นะครับเนาะ ทางนี้เข้าไปหันแน่ออกมาพี่แน่ครับผม ลองเบิ้ง ทาง ทางจะเหลี่ยมม่องๆครับผมพี่น้อง เหลี่ยมม่องๆเลย คุณครับ เฮ้ย หลอดหญ้าไปนะครับเนาะ เป็น หูเป็นเปลวไป โอเคครับผม หลังนี้เหยื่อหัวมันครับผม เป็นแปลนอยู่เลยครับ <laughs> ออกเป็นแปลนนี่แหละ น่าจะดีเลย คุณครับทีมงานคุณภาพ อีสานรอทงครับผมคุณ งอมงอมอยู่คุณ วันนี้มาสามคนครับผมพี่น้อง แต่เว้นกับไก่ตกแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวเจอกันตอน พุ่นแหละครับตอนไปพัก จุดร่วมร่วมมิตรนะครับเนาะ โอ้ยอยู่รถครับงานมาหอดแล้วพี่น้อง
เราไปซอยเพิ่นดอกนี่นะ
คนว่าเอาย่างกลับมาปานเสียเบ็ดป่าปานนี้ครับ <laughs> ปานยามเบ็ดป่า
ปานยามเวียนมามาแล้ว หนูขาตั้มครับหนูขาตั้ม
ขาต่ำบ่
แมนแมนขาตั้มหนูพุกใหญ่ท่านออก
หำ หำคือเป็นจังซั่น
ฮะ เด็กมาก อืมจังที่ละเบิ้งท้องแล้วครับ
เบิ่งท้องเลยที เอาครับนี่แหละครับทีมงานมื้อนี้
เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจักหน่อยจังไปย่างรอครับผมสักทุ่มสองทุ่มนะครับเนาะ พุ่นละไกลๆพุ่นละครับ
ย่างกลับมาคือ ไป ยิงกับหมู่คนตะกี้นะพ่อ ได้มาก
ได้สิบเอ็ดตัว เราไปย่อยเราเป็นคนไปกองไว้เด้บานมันคำสักหนึ่งเราเข้าผลค่าอันนั้นนะ
กอง เอาไว้
เราเลยพาไปบอกบัดนี้
อืม
ย่างไปเบิ่งน้ำเล่านี่เราสิบอกหนึ่งสองสามนี่เจ้าอยู่สายนี่เด้อที่หาจุดนี่แกสิบอกไว้ เอาบ่แม่นหาหม่องจุดแต่หม่องบ่มีให้ข่อยบอกว่าซั่นดอกข่อยบ่สิได้ยิงดอกว่าซั่น บ้าหักเบิดชั่วโมงเพิ่นว่า แต่ว่าอันวันเดียวนั่นก็ไปแล้ว
สาม
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วบ่แล้วหนึ่งน้อยแล้ว
ก่อนก่อนจะไปนะจอบจี
เออเออ บานนี้ ไปบานนี้ งวดนั้นเราได้หกเนาะ
อืม
เขาได้ห้าเนาะ สิบเอ็ดโตหนูมื้อนั้น
มีหลาย
ป้าดมีแต่หนูผูกเด้
อืม
โอ้ยใส่ตัวหนึงว่ามันอยู่เทิงโพ้นว่ามันมันบ่ถือ แต่ว่า บ่มีหยังเลยบ่มีบาดบ่มีหยังมาโบกออกยังเห็นอยู่ หัวเลย
จักสิเห็นเบิดบ่เบิดเด้อบ่วง
โอ้ยห่างแค่มันพ่อมองกันอันนั้นเด้อันมองเขาเจ้ามัดไว้
จุ่ม
มันสิลงว่าเจ้าของมัดนะ
อ่าว่ามัน
ที่ไปหา
เอาคนละสีกันเขา ครับผมพี่น้องเลาะเบิ่งบ่วงกันครับ เป็นจังไดได้รุ่นได้มานบ่ นะครับทีมงานแยกย้ายกันไปแล้วครับคุณ คุณครับผมพี่น้องหลังแรกอยู่แถวนี้นะ เข้าไป โอ้เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง หลังนี้ กับเหล็กพี่น้อง เรียบร้อยเลยครับ แต้มแรกพี่น้องแต้มแรก หนูขาต่ำครับผม เดี๋ยว หนูคั่วนะครับส่วนมาก เป็นหนู นี่ นะ ใส่ไหมครับผม เก็บเงี้ยวยังไหม รุ่นกัน อื่นเศร้า ครับผม มาเกือบจะสุดทางแล้วพี่น้องครึ่งทางแล้วครับเพิ่งได้ตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวมารุ่นนี่ครับผมกับกับที่เหลือนะครับเนาะ นี่ครับใส่ไว้ บ่รู้จะจำ บ่วงจำกับของได้เบิดบ่พี่น้องเนาะ เอาลุ้นกันครับผม
โอ้คู่กันคู่กัน
คู่กัน สองตัวพี่น้องสามคน
นี่ออม ไปเบิดเลย
หมดแล้ว ดังอีกกี่บ่
แต่ว่าบ่ดังบ่ดังบ่ดัง
ทุกคนทุกคน
คนเป็นรถ
เอามาเสียบไว้
อืมเอาล่องสองอย่างแต่ว่าอันนี้เขาบอกหอยนี่หอยเชอรี่ ต้องเขาไปขัวมาแล้ว <laughs> นี่แหละครับเมนูมื้อแรกนี่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันพุธแล้วครับ เจอกันบ้านครับผม จัดเมนูแซ่บๆ นะครับ ดูกันกินสามคน <laughs> แล้ว ครับผมเมนู ไปกิน เดี๋ยวนี้เลยครับ <laughs> ได้มาปุ๊บไปกินปั๊บเลย ขัวนะครับน้องวันนี้เนาะ ใส่เอียงเนี่ยเดี๋ยวพริกตะไคร้ ใส่มะกรูดครับ เครื่องเพิ่น มักเผ็ดหลายมักเผ็ดก็ใส่หลาย เนาะ เดี๋ยวน้ำจักหน่อย รสหวานทานง่าย มาแล้วครับผมกำลังลงมือปรุงครับผม ผงนัวป่ะ
น้ำตาลเนาะ
พี่พี่ผงนัวอยู่สิ เอาออกไหม จักหน่อยมันไม่ใช่มีรสชาติดอกสำนั้นนะ มันมีรสชาติดอกสำนั้น <laughs> ผิดสูตรจักหน่อยพี่น้อง
มันไม่เห็น
ตาไล่
มันไม่เห็น
ตาไล่เห็นเห็นน้ำตาลเป็นผงนัว
นี่ยังเป็นผงนัว
นี่ครับของแท้ อ๋อหวาน พบไปน้ำปลาใส่ไป
น้ำปลาน้ำปลา
ใส่ ไข่ไก่น้ำบ่คุณ คนให้เข้ากัน
เบิ้งพี่น้องเบิ้งแบบ
เราก็ไปตั้งหม้อครับ
ห้องบ้าน
พอไหมบ่เนี่ย
พร้อมแล้ว
โอเคครับผมครัว
เอาไปครัวแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับ จากนี้ก็ครัวแฮมครับผมพี่น้อง ครัวแฮมแฮมกะว่าขูดขี่ขี่หมอพุ่นนะครับเนาะ <laughs> มันจังสินัวเพิ่นว่า หอมขี่หมอ
จังหอมหอม
ใส่ให้น้ำอยู่ดินี่
ปิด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 
เอาซิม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 
แสดงว่าได้ที่ได้เนอซิมคักซิมเนี่ยแซ่บคักได้
นี่นะครับเมนูเมนูรอบ
เอ้าคักแล้วบัด
บ่เด็กเลยถือว่าเด็กอยู่ครับสามสี่ทุ่มแล้ว แซ่บๆพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาใส่แล้วก็เอาหั่น
ขัวหนูนะครับ
โอ้ยแย่งกันได้
เครื่อง
กินน้ำกันครับผม
มันพ่อได้นี่บัดมันพ่อได้นี่
ก็หรือเปล่า
เอ้า
พ่อได้
ก็ป่งเลยเห็นบ่
โอ้ย
ดูในการครับบัดนี้
โอ้
มาครับผมพี่น้องบัดนี้ กินข้าวแลงน้ำกันครับ ขัวหนูนี่แหละครับผมหนูไปหามาได้แท้เลยครับนี่ ได้สองตัวแรกเนาะ ร่วมๆกันครับผมกับ อีสานเราทองไอ้เชียงทิศนะครับพุ่นนะเบ้
จังซี่เลยครับเยี่ยมเลยมื้อนี้
ยพุ่นนะ ยกโป้เลยครับ <laughs> เมนูมื้อนี้ก็คั่วหนูนี่แหละครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม
ย้อนไปเคียงกันแบบ มีเคียงแต่ยิ้มได้
ว่าสิเฮ็ดอัน อันนั้นสองเดือนแข็งเทื่อหนึ่งบ่เนาะ
อิหยังแข็ง
นี่ยังแข็ง
ไม่เบ็ดมึงนั่นแหละ
บ่
บ่ไปใส่จักเที่ยเนาะ ใส่
ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
เบิดตาหาวว่าบ่ได้เมียมาเบิดตาหาวไปใส่ยามเว้นเขาคักๆเพิ่นสิโซ่อ้างไว้อ้าง
หาอยากหากินใกล้บ้านครับผม ได้หนูน้อยสองตัวมาคั่วกินแลงกัน <laughs> ก็ไคแน่อยู่ครับผม
บ่ก็น้อยสองตัว
หนูใหญ่เริ่มจะหายากนะครับเนาะ
แต่บ่เข็งหล่อนติ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้าก็ครับ
เสี้ยนเขาเจ้า
สวัสดีครับผม
บ่หลอนเนี่ยแต่ว่ามันไม่ปาก